สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ เอาเม็ดกระสุนออกนะครับ ให้เป็นเหลือ 6 เม็ดเป็นกระสุน low recoil หรือว่าให้ recoil มันต่ำๆนะครับ เพราะว่าจากก่อนหน้านี้ มีหลาย ๆ ท่านสอบถามผมมาว่ามีวิธีเอาเม็ดกระสุนออกยังไงนะครับ เพื่อใช้กับอาวุธปืนลูกซองพกสั้นไทยประดิษฐ์ทั้งหลายเนี่ยครับที่มีทะเบียนถูกต้อง ตามกฎหมายนะครับ นี่นะครับกระสุนที่ผมจะมาแนะนำนะครับ กระสุนที่จะสามารถเอามาทำได้ต้องมีลักษณะเป็นฝาปิดแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้เป็น NRC Thai Arm S&B นะครับแล้วก็ Thai Arm นะครับหลอดพวกนี้นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับจะเป็นฝาพลาสติกบางๆปิดอยู่นะครับ ส่วนกระสุนที่เป็นลักษณะเป็นหัวจีบแบบนี้ จะทำไม่ได้นะครับ จะทำคือสามารถทำได้ก็จริงแต่จะยุ่งยากนะครับ จะยุ่งยากหลายขั้นตอนมากกว่านะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ก็ง่ายๆเลย นะครับอันนี้จะสาธิตเอา กระสุนอะไรครับไทยอาร์มก็ได้ครับ ก็คือตรงลักษณะตรงหัวเขานะครับ จะมีจุดอยู่นี่นะครับ จะเห็นว่า ฝาปิด ผมจะใช้ลักษณะเหล็กแหลมๆแหลมๆแบบนี้นะครับ ปลายแหลมๆหน่อย อันนี้ผมใช้เป็นตะไบนะครับ ตะไบปลายแหลม ก็คืองัดออกมานะครับ ง่ายๆเลย แทงลงไปแล้วก็งัดฝาเขาออกมาเนี่ยครับ ฝาเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้ฝาก็เป็นแบบนี้ค่อนข้างหนานิดนึงแต่งัดได้นะครับ แล้วก็เทกระสุนออกมา 3 เม็ดนะครับ เทกระสุนออกมา 3 เม็ด เทหรืองัดออกมานะครับ บางทีมันเทไม่ออกก็ต้องแคะนิดนึง เมื่อเรางัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือกระสุน 2 ชั้นนะครับ จากเดิม 3 ชั้นก็จะเหลือ ที่เรามองเห็นนะครับปลอกใสเป็น 3 ชั้น แล้วก็ใช้เนี่ยครับ เป็นโฟมนะครับ โฟมที่ค่อนข้างแข็งนะครับ เป็นฟองโฟมนะครับลักษณะเหมือนพวกหรือโฟมลักษณะเหมือนพวกพื้นรองเท้านุ่มๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือที่เราหาได้หรือแผ่นปูรองพื้นกันกระแทกนะครับ เอามาตัดให้เป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ลักษณะพอๆกับปลอกกระสุน นะครับ แล้วก็ความหนาก็ประมาณ1ชั้นเม็ดตะกั่ว เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่แทนลงไปนะครับ อัดลงไปนะครับ ตึงๆตึงๆมันก็จะตึงๆหน่อยนะครับ อย่าให้มันเล็กมาก ถ้าเล็กมากมันจะหลวมนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆแบบนี้มันก็อยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าปิดนะครับ มันก็อยู่แล้ว อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะใส่แผ่นนี้ลงไปปิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นของมันนะครับ แผ่นเดิมของเขานี่แหละครับ ปิดอัดลงไปนะครับ เห็นไหมครับ กดลงไปเลยแค่นี้ครับ อยู่แล้ว นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีสีดำๆนะครับ ถ้าเราใช้แผ่นโฟมสีดำมันก็จะเป็นสีดำก็จะดูเนียนขึ้นมาหน่อย นะครับ แต่ถ้าเป็นสีอื่นมันก็จะมองเห็น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระสุน ลูก S&B นะครับ S&B ที่เป็นหรือว่าลูกกระสุนที่เป็นปลอกสีแดงๆแบบนี้ เมื่อเราใส่ลงไปนะครับ มองด้านข้างก็จะไม่รู้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ กดก็จะหยุ่นๆนิดนึง เพราะมีแผ่นโฟมรองอยู่ด้านใน นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ถ้าใครที่มีอาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจดต่างๆนะครับ ต้องการถนอม ปืนนะครับ ก็นำไป ใช้กันได้นะครับ ขั้นตอนแบบนี้นะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ